สวัสดีครับเด็กๆมาพบกับคุณครูปองอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ช่องครูปองสอนคณิตนะครับวันนี้เราจะมาเรียนนะครับวิชาคณิตศาสตร์นะครับของชั้นป .6 กันนะครับโดยเนื้อหาวันนี้นะครับจะเป็นเรื่อง การวิเคราะห์โจทย์ปัญหาหรมกับครน นะครับ การวิเคราะห์นะครับหรือการแก้โจทย์ปัญหาครนหรือหรมนะครับจะต้องพิจารณาว่าโจทย์ต้องการ หาอะไร ซึ่งเราจะต้องดูส่วนไหนของโจทย์ นะครับเดี๋ยวลองไปดูแต่ละสถานการณ์กันว่าสถานการณ์แบบไหนที่ต้องใช้หรมและสถานการณ์แบบไหนที่ต้องใช้ครนนะครับไปเลย นะครับสถานการณ์แรกนะครับ คือ สถานการณ์ที่ต้องการหาคำตอบโดยใช้หรมนะครับเป็นสถานการณ์ที่หาจำนวนนับมากที่สุดนะครับที่ไปหารจำนวนที่กำหนดให้ทุกจำนวนได้ลงตัวนะครับครูจะเน้นนะครับครูจะเน้นคำว่าจำนวนนับที่มากที่สุดนะครับที่ไปหารครูเน้น2ตัวนี้ทำไมต้องเน้นครับเพราะว่าการที่เราจะ ใช้หรมไปแก้โจทย์ปัญหาเนี้ยนะครับเราจะสังเกตว่า เขาจะมีคำว่ามากที่สุดนะครับ ที่ไปหารก็คือใช้วิธีการหาร นะครับเดี๋ยวเรา ลองไปดูตัวอย่างกันว่า โจทย์แบบไหนที่ใช้หรมนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับ มาครับ ตัวอย่างที่1นะครับ เดี๋ยวครูจะอ่านโจทย์ให้ดูนะ นักเรียนฟังนะครับมีผลไม้3ชนิดนะครับมีส้มชมพู่และฝรั่งนะครับซึ่งส้มมี70ผลชมพู่168ผลฝรั่ง182ผลต้องการแบ่งผลไม้เป็นกองกองละเท่าๆกันโดยผลไม้แต่ละชนิดไม่ปะปนกันจะแบ่งผลไม้แต่ละชนิดได้มากสุดนะครับกองละกี่ผลและได้ทั้งหมดกี่กองนะครับโจทย์แบบนี้ นะครับเราจะใช้วิธีการใดในการแก้ปัญหา นักเรียนทราบไหมเอ่ย นะครับ ครูเฉลยโจทย์แบบนี้จะใช้วิธีการ หรมไปแก้ปัญหานะครับอะไรที่บอกว่าต้องใช้หรมครับเราเจอคำว่า จะอะไรครับแบ่งผลไม้แต่ละชนิดได้มากที่สุดเราเจอคำนี้ครับ มากที่สุด มากที่สุด อะไรครับหรมก็คือหารร่วมมากนะครับ แล้วเจอคำว่าแบ่งก็เป็นเรื่องของการอะไรครับหารเห็นไหมครับเหมือนกับที่ เมื่อสักครู่นี้ครูได้บอกไปว่า วิธีการสังเกตก็คือเรื่องของคำว่ามากที่สุดนะกับคำว่าหารก็คือการแบ่ง นะครับ มาดูครับวิธีการวิเคราะห์โจทย์มี5ขั้นตอนจำได้ไหมเอ่ย1โจทย์ให้อะไรมาบ้าง1เดี๋ยวก่อนนะครับโจทย์ถามอะไรเรา2โจทย์ให้อะไรเรามาบ้าง3ใช้วิธีการใดในการหาคำตอบ4คำตอบได้เท่าไหร่และ5นะครับตรวจคำตอบหรือสรุปคำตอบนะครับลองมาดูนะครับว่าโจทย์ถามอะไรเราเราก็รู้แล้วว่า จะแบ่งผลไม้แต่ละชนิดได้มากที่สุดกองละกี่ผลและได้ทั้งหมดกี่กองโจทย์ถาม2คำถามนะครับได้มากที่สุดกองละกี่ผลและได้ทั้งหมดกี่กองเป็น2คำถามนะครับโจทย์ให้อะไรเรามาบ้างนี่โจทย์ให้เรามามีผลไม้3ชนิดส้มชมพู่ฝรั่ง ส้ม70ชมพู่168และฝรั่ง182ต้องการแบ่ง เป็นกองกองละเท่าๆกันเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้เราสังเกตแล้วที่ครูบอกไปคือมีคำว่ามากที่สุดมีการแบ่งเพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้ใช้อะไรครับ หรมในการแก้ปัญหานะครับซึ่งนักเรียนจะใช้วิธีการใดก็ได้อาจจะเป็นเรื่องของแยกตัวประกอบหรือ อะไรครับการหารสั้นก็ได้ นะครับครูปองจะใช้วิธีการ อะไรดีหารสั้นแล้วกันนะครับหารสั้นนะครับเราลองมาดูนะครับเมื่อกี้บอกแล้วเราจะใช้หรมในการนะครับแก้ปัญหานะครับอะไรที่เอาไปหาหรมบ้าง3จำนวนนั้นก็คืออะไรครับส้ม70ผลชมพู่168ผลแล้วก็ฝรั่ง182ผลนะครับเราเอา3จำนวนนี้ไปหาหรมนะครับมาดูกัน นะครับมีอะไรบ้างมีส้ม70ผล นะครับชมพู่168แล้วก็ฝรั่ง182ผลการหาหรมตัวที่เอาไปหารจะต้องหารทำไมครับ ลงตัวทั้ง3จำนวนอะไรบ้างที่หารได้ลงตัวทั้ง3จำนวน อะไรครับ ถ้าเป็นแบบนี้เราคิดไม่ออกครูเอาแม่2ก่อนเพราะว่าเป็นเลขคู่2 35เป็น70 2 8 16 2 4 8นะครับ2 9 18 2 1 2นักเรียนเสร็จแล้วแม่อะไรอีกครับ แม่อะไรครับ แม่7ได้นะครับ7ได้7 5 35 7 1 7 7 2 14 7 1 7 7 3 21มีอะไรที่หารได้ลงตัว3จำนวนมีไหมครับ ไม่มีแล้วนะครับไม่มีแล้ว พวกนี้ก็คือเศษ ดังนั้น <coughs> หรมคือเท่าไหร่ครับ หรมของ70 168แล้วก็182คือเท่าไหร่ครับ คือ หรมเนี่ยหรมเนี่ยจะเป็นตัว i ความหมายของตัว i ก็คือผลหารครับแต่ถ้าเป็นครน จะเป็นตัว L ก็คือเอาผลหารด้วยเอาเศษด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เอาอะไรครับผลหารก็คือ2กับ7มาคูณกัน ได้14เราก็ได้แล้วคำถามแรกของเขาจะแบ่งผลไม้แต่ละชนิดได้มากสุดกองละกี่ผลกองละกี่ผลครับ กองละ14ผลครับ เราก็ได้ละ1คำถาม ของเขาทีนี้ และได้ทั้งหมดกี่กองเรามาดูเลยนะครับถ้าเป็นชมพู่ อันนี้ชมพู่ครูเขียน ส้มอันนี้ส้มครับโทษทีนะครับนี่ส้มอันนี้เป็น ชมพู่อันนี้เป็น ฝรั่งนะครับ เราแบ่งกองละ14ผลเพราะฉะนั้น เราก็เอา อะไรครับ ส้ม มีทั้งหมด70ผลหารกับ14เราก็จะได้ออกมาเป็นจำนวนกอง14หาร70ได้5ครั้งครับ ชมพู่ เท่าไหร่ครับ168หารกับกองละ14ผลได้เท่าไหร่ครับ12ครับ ชมพู่แม่เอกต่อไปฝรั่ง182ผลกองละ14ผลหารกันได้เท่าไหร่เอ่ย13ครับนักเรียนลองไปหารดูนะครับแล้วนักเรียนจะสังเกตดูเห็นไหมครับเขาแบ่งให้เราแล้วว่าได้กี่กองนะเท่ากับเศษเลยเนี่ยไหมเท่ากับเศษเลย เท่ากับเศษเลยแล้วก็เท่ากับเศษเลยเพราะฉะนั้น นะครับจะ ได้ทั้งหมด กี่กองครับ ได้ทั้งหมดก็คือการเอา5บวก12แล้วก็บวก13เป็นเท่าไหร่ คู่นี้ก่อนเป็น25บวก5ก็เป็น30กองครับ เพราะฉะนั้นเราก็ได้แล้ว เห็นไหมครับเราใช้หรมในการแก้ปัญหานะครับ จะแบ่งผลไม้แต่ละชนิดได้มากสุดก็คือ14โดยการหาหรมนะครับเสร็จแล้วจะได้ทั้งหมดกี่กองก็โดยการเอาเศษมาบวกกัน นะครับอันนี้คือตัวอย่างของ การใช้หรม นะครับ ไปแก้ปัญหามาดูตัวอย่างต่อไป นะครับ สถานการณ์ต่อไป สถานการณ์นี้ นะครับเป็นสถานการณ์ที่หาคำตอบโดยใช้ครนหรือคูณร่วมน้อย ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่หาคำตอบหรือหาจำนวนนับที่น้อยที่สุดที่จำนวน ที่กำหนดให้ทุกจำนวนสามารถหารจำนวนนั้นได้ลงตัว ยังแบ่งออกเป็น2กรณีนะครับยังเป็น2กรณีด้วยกันเดี๋ยวจะรู้ว่า2กรณีนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับแต่เรามาดูสถานการณ์นี้ก่อนนะครับจะสังเกตคำว่า จำนวนนับที่น้อยที่สุดที่สามารถหารจำนวนนั้นได้ลงตัวครูให้เน้นคำว่าน้อยที่สุด น้อยที่สุดนักเรียนก็คืออะไรครับ จำไว้คูณร่วมน้อยจำนวนนับที่น้อยที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นสถานการณ์แบบนี้ต้องใช้อะไรครับครนเดี๋ยวไปดู แต่ละกรณีกันที่ครูบอกว่ามี2กรณีและแต่ละกรณีเนี่ย โจทย์ปัญหาจะมีหน้าตาแบบใดนะไปดูกันกรณีที่1นะครับกรณีนี้คือการหาจำนวนนับที่น้อยที่สุดนะครับ ที่จำนวนที่กำหนดให้สามารถหารลงตัวโดยมีเศษเป็น0โดยมีเศษเป็น0ก็คือไม่มีเศษจำนวนนับนั้นเรียกว่าครนของจำนวนที่กำหนดให้โจทย์แบบนี้ใช้ครน นะครับแล้วการแก้ปัญหาจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูตัวอย่างกัน นะครับ ตัวอย่างนะครับตัวอย่างที่ใช้ครน นะครับในการแก้ปัญหา ลานน้ำพุหน้าห้างสรรพสินค้าจุดที่1จะปล่อยน้ำพุนะครับทุก20วินาทีจุดที่2จะปล่อยน้ำพุทุก25วินาทีจุดที่3จะปล่อยน้ำพุทุก30วินาที ถ้าน้ำพุทั้ง3จุดปล่อยพร้อมกันครั้งแรกเมื่อเวลา 10 นาฬิกาจะปล่อยน้ำพุทั้ง3จุดพร้อมกันเป็นครั้งที่2ในเวลาใด โจทย์แบบนี้นะครับ 1 การวิเคราะห์โจทย์นะครับ1โจทย์ถามอะไรบ้าง โจทย์ถามว่าจะปล่อยน้ำพุทั้ง3จุดพร้อมกันเป็นครั้งที่2เมื่อเวลาใด เราไปดูว่าแล้วโจทย์ให้อะไรมาบ้าง น้ำพุหน้าห้างสรรพสินค้าจุดที่1ปล่อยน้ำพุจุดที่1นะครับปล่อยน้ำพุทุก20วินาที จุดที่2ปล่อยน้ำพุทุก25วินาทีและจุดที่3จะปล่อยน้ำพุทุก30วินาทีแล้วก็บอกอีกว่าถ้าครั้งแรกปล่อยพร้อมกันเมื่อเวลา 10 นาฬิกา หรือ 10 โมงเช้านะครับ โจทย์แบบนี้ถ้าเจอสไตล์แบบว่า น้ำพุ พร้อมกันเนี่ยจุดที่1เนี่ย ปล่อย เวลานี้จุดที่2ปล่อยเวลานี้จุดที่3ปล่อยเวลานี้หรืออาจจะเป็นเรื่องอื่นก็ได้เช่น ระฆังตี ลูกแรกตีดัง เมื่อเวลานี้ลูกที่2ตีเมื่อเวลานี้ลูกที่3ตีเมื่อเวลานี้หรือจะเป็นเรื่องของ รถไฟก็ได้รถไฟ ออกจากสถานีเมื่อเวลานี้ ขบวนที่2ออกเมื่อเวลานี้ขบวนที่3ออก ด้วยเวลานี้โจทย์แบบนี้สไตล์แบบนี้ใช้ครนเลยนักเรียน ใช้ครนในการแก้ปัญหานะครับเวลาเจอโจทย์สไตล์นี้หาครนเลยแล้วก็มาดูวิเคราะห์โจทย์กันว่าแล้วเขาถามอะไรเรา นะครับอ่ะถ้าแบบนี้เราหาครนของ20จุดที่1 25จุดที่2และ30จุดที่3และให้สังเกตว่าโจทย์นะครับ หาครนแล้วหน่วยได้ออกมาเป็นอะไรครับ วินาที วินาทีแล้วก็วินาทีแสดงว่าครนที่เราหามาเนี่ย จะมีหน่วยเป็นวินาทีนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยทีนี้นักเรียนจะใช้ เรื่องของ อะไรในการหาครน อาจจะเป็นหารสั้นหรืออะไรครับแยกตัวประกอบก็ได้ เมื่อสักครู่นี้ครูทำตัวอย่างเป็นหารสั้นเดี๋ยวครูจะทำเป็นแยกตัวประกอบบ้างนะครับแยกตัวประกอบของ20 25แล้วก็30ครูทำแบบนี้บ้าง นะครับให้แยกตัวประกอบออกมาเพื่อหาครน นะครับ20นะครับ การแยกตัวประกอบคือการเขียนให้อยู่ในผลคูณของจำนวนเฉพาะ20คืออะไรคูณกันครับที่เป็นจำนวนเฉพาะทั้งหมดเลย อะไรครับ4คูณ5เป็น20 4ไม่ใช่แยก4มาเป็น2คูณ2แล้วคูณด้วย5ทั้งหมดเป็นจำนวนเฉพาะ25คือ5คูณ5นะครับและ30คือ6คูณ5นะครับ6ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะครูแยก6ออกมาเป็น2คูณ3เป็น6แล้วคูณด้วย5เห็นไหมครับทีนี้ครน นะครับครน ให้ดูตัวที่เหมือนกันก่อน นะครับเลือกตัวที่เหมือนกันทั้งหมดก่อน5เหมือนกันทั้งหมดเลยครูก็วงไว้ เสร็จแล้วดูแล้วไม่เหมือนกันหมดก็เอา2จำนวนถ้าเหมือนกันเอาด้วยนะครับ2จำนวนเอาด้วยจำได้ไหมเราเรียนกันไปแล้ว เสร็จแล้วมาดูไม่มีแล้วตัวที่เหมือนกันตั้งแต่2จำนวนขึ้นไปไม่มีแล้วเพราะนั้นตัวที่เหลือเป็นเศษซึ่งเราก็จะต้องนำมาคูณด้วยเพื่อหาครน ดังนั้น นะครับดังนั้นครน ของ20 25แล้วก็30คือ นักเรียนครับจับที่เราโยงกันเนี่ยมาคูณนะครับ5ตัวแรก คูณกับ2คูณ2แล้วก็คูณเศษ2คูณเศษ5คูณเศษ3เห็นไหมครับ ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้เท่าไหร่ครับ จับคู่คูณก็ได้ง่ายๆครูจับคู่คูณเนี่ยง่ายๆเวลาจับคู่คูณเวลา จับคู่คูณแบบเนี้ย นะครับก็ ทำให้ง่ายที่สุดนะครับ5คูณ2เป็น10 5คูณ2เป็น10คูณกันก็เป็น100แล้วคูณด้วย3ก็เป็นเท่าไหร่ครับเด็กๆ300หน่วยที่เคยบอกแล้วเป็นวินาที แต่โจทย์ถามอะไรครับ โจทย์ถามว่าจะปล่อยน้ำพุทั้ง3จุดพร้อมกัน นะครับ ครั้งที่2เนี่ยเมื่อเวลาใดถ้าครั้งแรกปล่อยที่ 10 นาฬิกาเราก็มาดูเลยนะครับ30 วินาทีเท่ากับ เท่าไหร่ครับกี่นาที ครูหารด้วย60ครับ60ครูก็ตัดเลยตัด0 30หารก็6ใช่ไหม5ครับ ได้5นาทีเพราะฉะนั้น300วินาทีก็เท่ากับ5นาทีดังนั้น นะครับดังนั้นเราจึงบอกว่า จะปล่อย น้ำพุ ทั้งอะไรครับทั้ง3จุด พร้อม กัน ครั้ง ที่2เมื่อเวลา อะไรครับ เมื่อเวลาเอ่ยครั้งแรก 10 นาฬิกานะครับ อีก5นาที ก็จะปล่อยพร้อมกันเพราะนั้น 10 นาฬิกากับ05นาทีเราก็ได้คำตอบแล้วอันนี้นะครับคือโจทย์ สถานการณ์ที่ใช้ครน.ไปแก้ปัญหา นะครับเดี๋ยวมาดูว่าการใช้ครน.ในการแก้ปัญหากรณีที่2เป็นอย่างไรนะครับไปดูกัน กรณีที่2การหาจำนวนนับที่น้อยที่สุดจำนวนนับที่น้อยที่สุดแน่นอนถ้าเจอแบบนี้ครน.แน่ ที่ จำนวนที่กำหนดให้หารแล้วเหลือเศษมากกว่า0ก็คือมากกว่า0อาจจะเป็น1 2 3 4อะไรก็ว่าไปนะครับหาโดยการนำเศษไปบวกกับครน.เราต้องได้ครน.ออกมาก่อน แล้วเราค่อยไปบวกกับเศษของจำนวนนั้นเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันว่าโจทย์สไตล์แบบไหนเนี่ยที่ต้องใช้ครน.นะครับในกรณีแบบนี้ในสถานการณ์แบบนี้ไปดูกันนะครับ นี่ครับคือตัวอย่างนะครับตัวอย่างการ แก้ปัญหาโดยใช้ครน.ในกรณีที่2นะโจทย์บอกว่าจำนวนนับที่น้อยที่สุด ที่หาร ที่น้อยที่สุดที่หาร สองคำนี้ครน.ที่หาร5 7และ9แล้วเหลือเศษ1คือจำนวนใด เราก็วิเคราะห์โจทย์ปุ๊บ ใช้ครน.แล้วเหลือเศษ1ก็คือต้องไปบวกกับ1ทีหลังอีกทีหนึ่งได้ครน.มาแล้วยังไม่จบนะครับยังไม่ใช่คำตอบเราต้องไปบวกอะไรอีกทีครับ บวก 1 อีกที 1 ถึงจะได้คำตอบเราไปดูกันเลยตัวอย่างนะวิธีทำนะครับ ใช้ครนในการแก้ปัญหานะครับครูใช้ อะไรครับหารสั้น7 5 7แล้วก็9นะครับเราก็ไปดูกันว่ามีตัวใดที่หาร2จำนวนขึ้นไป ถ้า3จำนวนหารไม่ได้ก็ไปดู2จำนวน มีไหมครับ2จำนวนยังหารไม่ได้อีกแสดงว่าจำนวนที่ไปก็คือ1นะครับก็คือ5 7 9 5 7 9เพราะฉะนั้น ไม่มีตัวใดหารได้แล้วนะครับครนอย่างที่ครูบอกมันจะเป็นรูปตัว L แสดงว่าเธอต้องเอา1คูณกับ5คูณกับ7แล้วก็คูณกับ9นะครับดังนั้น ครน ของ5 7แล้วก็9คือ อะไรครับ1คูณ5คูณ7แล้วก็คูณด้วย9นะครับ1คูณตัวใดก็ได้ตัวนั้นนะครูจะจับคู่คูณก่อน7คูณกับ5ได้35แล้วก็คูณกับ9ครูคูณแนวนอนเลยนะครับเด็กๆ9 5 45ทด4นะครับ9 9 3 27ทด4เป็นเท่าไหร่ครับ31ครับครนที่เราได้มาก็คือ311แต่ยังไม่ใช่คำตอบ นะครับเพราะเขาบอกว่าแล้วเหลือเศษ1เราต้องไปบวกด้วย1ก่อนเราก็บอกว่าดังนั้น จำนวน อะไรครับจำนวนนั้น คืออะไร315บวก1เท่ากับ316ครับ เราก็ได้คำตอบมาแล้วนะครับเราสรุปกันนะครับสรุปโจทย์ที่ นะครับ โจทย์ที่หาหรมนะครับในการแก้ปัญหาก็คือโจทย์ที่มีคำว่ามากที่สุด นะครับ ที่ไปหารจำนวนนั้นได้ลงตัวนะครับส่วนโจทย์ที่ใช้ครนก็คือมันจะมี2กรณีกรณีแรกคือหารลงตัวไม่มีเศษ นะครับก็พวกจำพวก ดังพร้อมกัน นะครับหรือออก พร้อมกัน นะครับหรือมีไฟกระพริบพร้อมกันนะครับโจทย์แบบนี้ใช้ครนแล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็เป็นแบบนี้เลยจำนวนนับที่น้อยที่สุดเนี่ยแล้วเหลือเศษ1คือจำนวนใดโจทย์แบบนี้ก็ใช้ครนเหมือนกันนะครับครูปองก็ ขอจบนะครับในเรื่องของการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาเรื่องหรมและครน นะครับเอาไว้แค่นี้เดี๋ยวครั้งหน้านะครับจะเป็นเรื่องอะไรตามคุณครูปองนะครับในช่อง อะไรครับครูปองสอนคณิตนะครับวันนี้ครูปองไปก่อนนะครับสวัสดีครับเด็กๆ